เนี่ยเหรอเหตุผลคนอันธพาลอย่างนายอ่ะ มีสมองคิดได้แค่นี้เหรอ งี่เง่างี่เง่าที่สุด
อุ้ย ไอ้ภูมิ นี่แกจะฆ่าฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ๋อ พี่นั่นแหละพี่เอาหน้ามากระแทกมือผมไหมเนี่ย
โอ้ยภูมิแกมันก็ดีแต่โทษคนอื่นเขาก่อนเหรอวะฮะ อ๋อใช่เรื่องเมื่อวานเนี่ยฉันยังไม่ต้องโทษแกเลยนะเว้ยที่แกจะไปซัดโทเขาก่อนอ่ะ
เอาดิ ผมไม่ผิดนี่ที่ตานั่นแหละฮะที่ผิด ที่ตาร้อยผมเขาเป็นเพื่อนพอเจอคนใหม่ก็ถีบผมส่ง
นี่ไอ้ภูมิฟังนะเว้ย ที่ตากับโชเนี่ยเขารู้จักกันมาก่อนที่จะเจอแก และถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยตอนแรกๆที่เขาเข้ามาที่เนี่ยฉันเห็นแกเดินตามจีบที่ตาอยู่ข้างเดียวไม่ใช่เหรอวะฮะ เขาไล่เท่าไหร่แกก็รู้จักไปอ่ะ จนในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องจำใจคบกับแกไม่ใช่เหรอฮะ
ผมไม่รู้อะ แล้วทำไมที่ตาไม่บอกผมอะว่ามีคนอื่นอยู่แล้ว
นี่ ตัวใหญ่ซะเปล่า ทำไมใจมดนักวะฮะ ฉันจะบอกอะไรให้นะเว้ย ถ้าฉันเป็นทิตาเนี่ย ฉันก็ไม่อยากคบกับแกเหมือนกันแหละก็เพราะนิสัยแกเป็นอย่างนี้ไงไอ้น้องเฮงซวย
มาด่าผมไหมวะเนี่ย
กินด้วยกันสิข้าวเม่าฉันกินคนเดียวอ่ะไม่หมดหรอกนะ
หืม กินไม่หมดแล้วซื้อมาทำไมล่ะ
ก็มันน่ากินทั้งคู่เลยนี่ จะให้ฉันเลือกอย่างเดียวได้ไงล่ะรักพี่เสียดายน้อง
เหมือนเรื่องโชว์กับภูมิใช่ไหมล่ะ
อย่าเอามาเปรียบสิคนกับขนมอ่ะไม่เหมือนกันนะ อืม
เธอก็อย่าปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้สิ ภูมิน่าสงสารออก
ถ้าให้ฉันเลือกอ่ะฉันก็คงต้องเลือกโชว์ เพราะโชว์กับฉันน่ะรู้จักกันมาก่อน และโชว์ก็ดีกับฉันไม่เคยทำให้ฉันเสียใจเลยสักครั้งเดียว ภูมิ ไม่ต้องหรอกเขาเมาเสียเวลาเปล่าๆ
ภูมิ เป็นอะไรไปจ๊ะ ทำไมไม่ลงไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆข้างล่างล่ะ ทะเลาะกับทิตาอีกแล้วล่ะสิ ทำไมไม่ไปปรับความเข้าใจกันล่ะ
ถ้าให้ครูเลือกคนที่มาก่อน กับคนที่มาทีหลังครูจะเลือกใครครับ
มันก็ตอบยากนะ ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง
ครูรู้ไหม รักครั้งแรกมันฝังใจ ที่ตาเลยเลือกคนที่มาก่อน แล้วผมล่ะครับ ผมจะเป็นยังไงเขาไม่สนใจผมเลยใช่ไหม
รักฝังใจอย่างนั้นเหรอ
นี่โชยังไม่รับโทรศัพท์อีกเหรอ แล้วอย่างนี้จะซ้อมเต้นทันไหมเนี่ย
เขาอาจจะไม่ว่างก็ได้เดี๋ยวเลิกเรียนอ่ะฉันค่อยโทรไปใหม่ดีกว่า
หรือว่า เขาอาจจะซ้อมเต้นกับคนอื่นอยู่ก็ได้นะ
ไม่ โชบอกว่าจะเต้นคู่ฉันเขาไม่มีทางผิดสัญญาแน่ๆ
โชค การแข่งขันรอบต่อไปนายได้คู่เต้นหรือยัง
ได้แล้วครับเธอเต้นเก่งมากเลยครับ
เปลี่ยนใจซะ ตอนนี้นีน่ากำลังมาแรงมาก นายลองคิดดูสิ ถ้าว่าที่แชมป์สองคนเต้นคู่กัน เรตติ้งนายติดลมบนแน่ เฮ้ยเชื่อพี่เหอะ ลองถ้าคนอย่างพี่คิดจะปั้นใครแล้วเนี่ย ไม่มีว่าไม่ดัง
นี่ถ้าเกิด ผู้หญิงมาจากที่ไหนวะ Hey girl, do you wanna dance?
จีเต้นกับนายเนี่ยนะแหละไม่เอาหรอก
ฉันไม่อยากเต้นกับพวกนักเลงอย่างพวกนายอ่ะ
นักเลงตรงไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยแมนมากเลยแมนมากลูกพี่ครับกับผู้หญิงนี่เก่งจังนะใจเย็นๆสิครับ
พวกเธอสองคนเนี่ยใครก็ได้เต้นกับฉันเถอะนะ
ไม่ ไม่ด้วย
โอ้โหด้วยด้วย
โอ้ยอีกไม่กี่วันก็จะแข่ง The Idol แล้วฉันยังหาคู่เต้นไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกพี่โก้ผู้น่ารักเพราะว่าเราสองคนอะคู่กันแล้ว
เฮ้ยเขารับแค่เฉพาะชายหญิงเว้ย
สวยแล้วบ้อมสวยแล้ว แล้วคนนี้เราจะไปหาคู่เต้นที่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
หลีกสิยะมีขวางทางทำไมเนี่ย
โอ้ยขนลุก
ฉัน ฉันรู้แล้วแหละว่าว่าจะหาผู้หญิงอ่ะ มาจากไหนเว้ย
หญิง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  แล้วเราจะหาผู้หญิงที่ไหนมาเต้นกับเราวะเนี่ย
ป่าเนี้ยโชว์คงว่างแล้วสินะงั้นฉันขอตัวไปโทรหาโชว์ก่อนนะ
เขาเมาเขาเมาเขาเมา เธอมากับฉันนี่สิชิตาฉันยืมตัวเขามาไปมึงนะ เขาเมา
โทรหาโชว์ดีกว่า
เขาเมาจ๋าเต้นคู่กับโก้เถอะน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 ะ
ถ้านายอยากสมัคร The Idol ทำไมนายต้องมาขอร้องฉันด้วยล่ะ ทำไมไม่ไปหาคู่เต้นเอง
ก็โก้อะหามารอบโรงเรียนแล้วผู้หญิงทุกคนอะนะวิ่งหนีโก้หมดเลย โก้ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่อยากเต้นกับคนหล่อๆอย่างโก้ นี่ถ้าเกิดเขาเมาเต้นไปน่ะนะ โก้ไม่ขอใครเต้นด้วยเลยให้ตายสิ
อือหือ นายดูนี่นะ เป็นไงล่ะ แบบนี้พอเรียกว่าเต้นได้ปะ
เขาเมาตา เขาเมาลำไปเลยโก้ว่าเขาเมาอ่ะเต้นคู่กับโก้เถอะนะเราชนะแน่ๆเลย
อืมไม่เอาอ่ะเมาอาย
แต่เงินเป็นล้านเลยนะ
เป็นล้านเลยเหรอ เฮ้ยงั้นเราจะซ้อมเต้นกันเมื่อไหร่ดีอะ
เฮ้ยไอ้ ไอ้เข้มออกออกมาสักทีดิวะ
เออไปแล้วไปแล้ว
ขนลุกเลย
ขนลุกอะไรของแก นี่ทำไมแกต้องมาบังคับให้ฉัน